ชายคนหนึ่งมองแค่ครั้งเดียวก็รู้ว่าภรรยากำลังตั้งท้องฝาแฝดและเธอกำลังจะประสบปัญหาในการคลอดและอาจเสียชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมในชาติที่แล้วชายคนนี้ตัดสินใจส่งภรรยาไปโรงพยาบาลใหญ่เพื่อคลอดแต่ภรรยาเข้าใจผิดคิดว่าชายคนนี้ต้องการทำแท้งดังนั้นเธอจึงขอร้องให้เขาเมตตาและปล่อยเธอไปขอแค่ให้รอจนกว่าเธอจะคลอดลูกเธอสัญญาว่าจะไม่รบกวนชีวิตของเขาอีกที่แท้ชายคนนี้เคยเป็นทายาทของมหาเศรษฐีเธอใช้ชีวิตอย่างหรูหราในบ้านมหาเศรษฐีมา 20 ปีแต่ไม่คาดคิดว่าภายใน 2 ปีที่ผ่านมามหาเศรษฐีค้นพบว่าลูกในวันนั้นถูกสลับตัวเขาจึงไล่ชายคนนี้กลับไปยังชนบทโดยตรงแล้วนำทายาทตัวจริงชื่อเฉินชีหมิงกลับบ้านพ่อแม่ในชนบทพยายามให้ชายคนนี้ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะหาภรรยาชาวนามาให้เขาแต่ชายคนนี้กลับคิดว่านี่คือการที่พ่อแม่ตั้งใจหาภาระมาให้เขาเพื่อให้เขาอยู่ต่อเขาลืมไม่ลงเกี่ยวกับชีวิตของทายาทในเมืองดังนั้นเขาจึงมาที่หน้าบ้านของมหาเศรษฐีเพื่อขอร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ภายใต้การยุยงของคุณชายเฉินชีหมิงพ่อแม่ของมหาเศรษฐีเชื่อว่าผู้ชายเป็นดาวร้ายจึงไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านอย่างเด็ดขาดเฉินชีหมิงเกลียดชังผู้ชายที่แย่งชิงชีวิตของเขามา 20 ปีเพื่อระบายความโกรธเขาจึงขับรถชนผู้ชายจนตายกลางถนนมองดูพ่อแม่ของมหาเศรษฐีที่ยืนมองอย่างเย็นชาอยู่ข้างๆผู้ชายที่ใกล้ตายในที่สุดก็รู้สึกสำนึกผิดเขาสาบานว่าหากมีชีวิตใหม่จะต้องชดเชยให้กับครอบครัวที่แท้จริงอย่างดีเมื่อผู้ชายลืมตาขึ้นอีกครั้งเขากลับเกิดใหม่มาในปีที่แล้ววันนี้ตรงกับวันที่เขาขอร้องมหาเศรษฐีให้เขากลับไปยังบ้านเฉินมองดูพ่อแม่บุญธรรมที่เย็นชาตรงหน้าผู้ชายคุกเข่าลงบนพื้นทันทีเขาก้มศีรษะให้ทั้งสองคน3 ครั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะตัดสัมพันธ์กับบ้านเฉินในการมีชีวิตใหม่หากไม่สามารถเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีได้นั้นก็เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเพื่อเป็นมหาเศรษฐีผู้ชายกลับไปที่บ้านเกิดในชนบทภรรยาเห็นเขาก็ทำหน้าตกใจทันทีชาติก่อนผู้ชายโกรธที่ตัวเองไม่สามารถเป็นลูกมหาเศรษฐีได้ดังนั้นเขาจึงระบายความโกรธทั้งหมดลงที่พ่อแม่แท้ๆและภรรยาภรรยาเข้าใจผิดว่าผู้ชายกลับมาจะทำแท้งลูกดังนั้นเธอจึงขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปแค่รอให้ลูกเกิดเธอสัญญาว่าจะไม่รบกวนชีวิตของเขาอีกมองไปที่ภรรยาที่น่าสงสารผู้ชายในใจด่าตัวเองในชาติก่อนว่ามองไม่เห็นคุณค่าทิ้งภรรยาที่ดีขนาดนี้ไปได้อย่างไรกลับไปคุกเข่าขอร้องครอบครัวมหาเศรษฐีที่ไร้หัวใจดังนั้นเขาจึงรีบปลอบภรรยาให้ไม่ต้องกลัวการกลับมาครั้งนี้เพื่อพาภรรยาไปโรงพยาบาลใหญ่คลอดและอธิบายว่าเธอมีน้ำหนักมากขนาดนี้หมอตำแยในชนบทคงไม่สามารถช่วยคลอดได้ภรรยาได้ยินยังคิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่เพราะตั้งแต่เธอท้องผู้ชายก็คิดแต่จะทำให้เด็กออกทำไมวันนี้ถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันผู้ชายไปยืมรถสามล้อจากบ้านเพื่อนบ้าน รถแพงขนาดนี้คุณได้มาจากไหนฉันยอมใช้ชีวิตลำบากแบบเมื่อก่อนฉันก็ไม่อยากให้คุณไปขโมยหรือปล้นที่รักคุณสบายใจได้รถคันนี้ฉันยืมมาขึ้นรถเถอะ ดีเราออกเดินทางกันเถอะ แล้วก็พาภรรยาไปโรงพยาบาลในเมืองผู้ชายยังไม่ลืมที่จะรับรองภรรยาระหว่างทางต่อไปเขาจะไม่จินตนาการถึงชีวิตของเจ้าชายอีกเขาจะดูแลบ้านเล็กๆของเขาอย่างดีเมื่อมาถึงโรงพยาบาลพยาบาลบอกผู้ชายเนื่องจากภรรยาท้องเป็นฝาแฝดการคลอดจึงยากมากให้ผู้ชายเตรียมเงินค่าผ่าตัด100 บาทเพื่อให้ภรรยาสบายใจในการคลอดผู้ชายจึงวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อยืมเงินขณะนั้นมีเงารูปแบบที่คุ้นเคยเดินเข้ามาในโรงพยาบาลผู้ชายเห็นแล้วไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้แม่ ท่านมาได้อย่างไร ลูกชาย ลูกชาย อย่าเพิ่งไป ฉันกับพ่อของเธอ จะหาเงินได้ ให้เธอมีชีวิตที่ดี พวกคุณมีความสามารถอะไร พวกคุณนิดหน่อย ไม่เท่ากับพ่อแม่ของฉันในเมือง ตอนนั้นเธอควรจะ ไม่ควรจะรับฉันกลับมา ฉันจะขอแยกบ้านกับเธอ ไป ลูกชาย เธอเรียกฉันว่าอะไร แม่ ก่อนหน้านี้ฉันผิด ลูกชาย รีบลุกขึ้น เธอไม่กลับไป หาแม่พ่อในเมืองของเธอเหรอ แม่ ก่อนหน้านี้ฉันถูกเงินทำให้หลงไหล จริงๆแล้วครอบครัว อยู่ด้วยกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เงินไม่สำคัญ ดี ลูกชาย มู่อยู่จะคลอดแล้ว อย่ามองว่าแม่ไม่มีความสามารถ นี่คือเงินออมทั้งหมดของแม่ ถ้าไม่พอ แม่จะไปหาอีก แม่ เมื่อวานฉัน ที่ริมแม่น้ำจับปลาได้มากมาย คนในเมืองนี้ต่างก็ชอบมาก ฉันหาเงินได้พอแล้ว เงินสำหรับการคลอดลูก ลูกชาย เธอดูแลมู่อยู่ให้ดี หาเงิน มีพ่อของเธอและพี่ชายอยู่ด้วย แม่ ฉันเรียนรู้มากมายที่บ้านเฉิน ฉันมีเงินมาก ความสามารถในการหาเงิน เรื่องเล็กน้อย เป็นคุณ เสี่ยเจ้า คุณทำอะไรอยู่ที่นี่ คุณนายเฉิน คุณหยุดพูด ถ้าไม่ใช่คุณ ลูกชายของฉัน จะเป็นไปได้อย่างไรที่บ้านของคุณ ต้องทนทุกข์มาเกือบ20 ปีโดยเปล่าประโยชน์ คุณทำตัวดุร้ายทำไม อุ้มเด็กผิด เป็นความผิดของโรงพยาบาลที่ไม่ทำอะไร ไม่มีความเกี่ยวข้องกับแม่ของฉัน มังงจุนใหม่ คุณกำลังเล่นกลอะไรอีก เราถูกบล็อกจนมาถึงโรงพยาบาล ฉันบอกคุณ เราจะไม่ยอมรับคุณอย่างเด็ดขาด ลูกชายปลอมคนนี้ ฉันมาที่โรงพยาบาล เพราะภรรยาของฉันคลอดลูก คุณมีเงินมาจากไหนมาโรงพยาบาล หาแม่บ้านที่ชนบท ก็แค่ทำให้เสร็จสิ้น พ่อแม่ ฉันเห็นคนจนคนนี้ พาภรรยามาด้วย ก็มาหาเงินจากเรา เสี่ยเจ้า คุณถูกไล่ออกจากบ้านเฉินแล้ว ยังไม่ยอมไปไหนเลย ทำตามอะไร โรงพยาบาลนี้มีแค่พวกคุณ ตระกูลเฉินสามารถมาได้ คนอื่นมาไม่ได้ใช่ไหม ฉันยังไม่ได้แต่งงานที่บ้านเสี่ย ตอนนี้คุณก็แต่งงานอีกแล้ว และยังมีลูกอีก ยังอยากจะคลอดที่โรงพยาบาลอีกเหรอ กลับไปที่คอกหมูหาคน ให้หมอตำแยคอลอดไปเถอะ ปากคุณให้สะอาดหน่อย ลูกชาย เสี่ยเจ้าเขาไม่ได้หมายความแบบนี้ แม่ ฉันไม่ใช่ลูกของคุณ อย่าเรียกฉันแบบนี้ ตอนนี้ฉันเป็นคนตระกูลเฉิน ลูกชาย คนตระกูลเฉินน่าทึ่งใช่ไหม คุณอยู่ที่บ้านเรามา20 กว่าปี คือพ่อแม่ของฉันที่เลี้ยงคุณมา ถ้าไม่ใช่พวกคุณ ฉันคงเติบโตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไปแล้ว ฉันแทบอยากฆ่าพวกคุณ ปิดปากที่เหม็นของคุณ เสี่ยเจ้า คุณทำเสียงดังขนาดนั้นทำไม อย่าทำให้แม่ฉันตกใจนะ คุณไร้มารยาทเกินไป คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉีหมิงพูด เขาคือเหยื่อ พูดให้ชัดเจนถ้าไม่ใช่เพราะคุณ พูดถึงว่าเขากินยังไงเพื่อคุณ เขาจะกินได้ยังไง ความทุกข์ขนาดนี้ ขอโทษนะ ลุงเฉิน ฉันอยู่ที่บ้านพวกคุณมากว่า20 ปี ได้มีชีวิตที่ดี แต่ฉันก็ทำธุรกิจให้กับครอบครัวเฉิน ทำธุรกิจไม่น้อย ดังนั้น ฉันไม่เป็นหนี้ครอบครัวเฉิน ใครทั้งนั้น เมื่อกี้คุณเรียกฉันว่าอะไร คุณว่าอะไร ฉันเรียกคุณว่าลุงเฉิน คุณไม่ยอมรับฉันเป็นลูกแล้ว ฉันยังต้องเรียกคุณว่าพ่อไหม แม่ เราไปที่ห้องคลอดกันเถอะ ดี คุณเฉินและคุณนายเฉิน เราขอตัวก่อนนะ หมู่ฝนหมอพูดว่า คุณและลูกผอมเกินไป คุณควรกินอาหารเสริมให้มากขึ้นนะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ให้กำเนิดลูกชายให้กับครอบครัวเซี่ย คุณดูตัวเองสิ คุณพูดอะไรโง่ๆแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือครอบครัว อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ลูกสาวของเราเสียไปแล้ว เราไม่มีลูกแล้ว ขอโทษนะ ขอโทษ ครั้งนี้ พ่อมาแล้ว เสี่ยเจ้า คุณจะไม่กลับไปบ้านเฉินจริงๆเหรอ ภรรยา ฉันจะไม่กลับไปบ้านเฉินอีกแล้ว ฉันมีภรรยาที่สวยงามขนาดนี้ และลูกสาว และเราทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกัน ฉันจะไม่กลับไปอีกแล้ว งั้นคุณห้ามเปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนใจ ฉันจะอยู่เคียงข้าง ข้างๆพวกคุณ ดูแลลูกสาวให้เติบโตอย่างแข็งแรง เสี่ยโจ คุณกลับบ้านเสี่ยเพื่อจะเอาเปรียบฉัน ที่เคยประสบความทุกข์ ทำไมคุณพอกลับมา ถึงได้แต่งงานกับภรรยาสวย แล้วยังมีลูกด้วย แต่ตอนที่ฉันอยู่ที่บ้านเสี่ย มีแต่ความทุกข์ แล้วลูกล่ะ อะ แม่เราอยู่ไหน ให้คุณป้อนฉันมันน่าอายมาก คุณคือภรรยาของฉัน มีอะไรน่าอาย แม่ไปเตรียมอาหารหลังคลอดแล้ว อีกไม่กี่วันเราจะกลับบ้าน ว่าแต่เซี่ยโจ ลูกสาวเราเพิ่งถูกพยาบาลอุ้มไป คุณรีบไปดูเถอะ อย่าเป็นเหมือนตอนคุณยังเล็กอีก ถูกอุ้มผิด ดี พี่สาวโปรดระวัง อย่าล้มละนี่มันอะไร อาหนุ่มน้อย ข้างล่างมีคนขายเด็ก ใช่แล้ว นั่นคือเด็กที่เพิ่งเกิดไม่นาน เด็กทารก น่าสงสารจริงๆ คนค้ามนุษย์คนนี้ใจร้ายเกินไป เด็กๆ เอาไป100หรือ2ถูกขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันของที่คุณขโมยมาหรือเปล่า อย่าพูดจาไร้สาระเลย รีบจ่ายเงินแล้วไปซะ เด็กสองคนนี้น่ารักมาก คุณเอาไปขายต่อได้ 2-3 พัน กำไรล้วนๆ เฉินชีหมิง น่ารักจังเลย คุณขายลูกสาวของฉันมา ลูกสาวของคุณ คุณมีอะไรเป็นหลักฐานเหรอ ฉันว่าเธอนั่นแหละคือคนค้ามนุษย์ นี่คือเด็กของคุณชายที่บ้านฉัน ทำไมถึงกลายเป็นของคุณอีกแล้ว นี่คือเด็กของฉัน คืนให้ฉัน คืนให้ฉัน แย่งเด็กแล้ว ทุกคนมาดูการแย่งเด็กแล้ว แย่งเด็กแล้ว เสียเจ้าคุณบ้าไปแล้วเหรอ ในที่สว่างกลางวันแสกๆ แย่งเด็กของคนอื่น ฉันคือคุณชายเฉิน คนที่จ้างพี่เลี้ยง มาที่นี่เพื่อพาเด็กกลับบ้าน เฉินชีหมิงยังไม่มีภรรยาเลย จะมีเด็กได้ยังไง นี่คือเด็กของฉัน คุณพูดว่าของคุณก็เป็นของคุณสิ คุณเป็นคนจนไม่มีอะไรเลย เงินที่ไหนจะมาสู่ขอภรรยาได้ล่ะ นี่ไม่ใช่คนที่ถูกตระกูลเฉินไล่ออกมาเป็นเจ้าชายปลอมใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้ว ยึดครองตระกูลเฉิน ถูกตลอดหลายปี ตอนนี้แม้แต่ลูกของคุณชายเฉิน ยังกล้าชิงไป แทบจะไม่มีความยำเกรงเลย ใช่ใช่ กล้าชิงลูกคนอื่นในที่สว่าง ในที่สว่างควรจะมีเด็ก ควรจะต้องฆ่า ฆ่าเขา ฆ่าเขาฆ่าเขา นี่คือลูกสาวของฉันฆ่าเขา ฆ่าเขา คืนลูกสาวให้ฉัน เซี่ยโจฉันบอกคุณ ตอนนี้ฉันเป็นคนรวยที่สุดในเขตหูตง คนเหล่านี้เชื่อแค่ฉัน คุณเป็นคนเลว ถ้าคุณกล้าทำอะไรกับลูกสาวฉัน ฉันจะฆ่าคุณ วันนี้ฉันจะทำต่อหน้าคุณ ขายลูกสาวของคุณไปที่ในภูเขาใหญ่ ให้เธอได้กินความทุกข์ที่ฉันเคยเจอ ทุกข์ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ รีบพาเด็กไปเถอะ คืนลูกสาวให้ฉัน เอาลูกสาวของฉันคืนมา คืนลูกสาวให้ฉัน คืนลูกสาวให้ฉัน ลูกสาว อย่ากลัวนะ พ่ออยู่ที่นี่ หยุดเดี๋ยวนี้